กราบสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ ตอนนี้บ่าวเอื้อกำลังตื่นมาก็เข้ามาวัดแต่เช้าพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีเนาะที่เฮากำลังจะเริ่มอ่าทุบห้องน้ำแล้วก็เริ่มขุดเจาะที่จะสร้างห้องน้ำใหม่เนาะพี่น้อง อยู่ที่วัดสมสนุกเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขต ก็คือเป็นบ้านเกิดของบ่าวเอื้อเองเนาะพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้ก็จะมีทางเจ้ศรี เจ้เจียบ แล้วก็เจ้อำมาลาเห็นว่าสิมาเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิมาร่วมกันร่วมกันสร้างห้องน้ำวัดสมสนุกอีกแล้วพี่น้องก็ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนเนาะ แล้วก็เกี่ยวกับการสร้างห้องน้ำก็ขอขอบคุณทุกคนที่อ่ามีจิตใจใส่ศรัทธาที่จะอยากสร้างห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ก็สามารถติดต่อทางบ่าวเอื้อ เจ้เจี๊ยบ แล้วก็เจ้ศรี เจ้อำมาลาเนาะพี่น้อง เพราะว่าพอลล่านี่เพิ่นสิเปลี่ยนศาสนาแล้ว บ่าวเอื้อก็อาจสิขอโทษขออภัยในการบ่ได้นับขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เดี๋ยวเราจั่งไปเบิ่งพี่น้องว่าหลังจากที่กำลังเริ่มทุบห้องน้ำเนาะ ว่ามันสิออกมาประมาณใด แล้วก็พากันมาเบิ่งว่าตอนนี้ชาวบ้านกำลังพากันอ่าทุบพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเบิดสุผู้สุคน อันนี้เป็นทางผู้หญิงเพิ่นกำลังใส่ซอง เจ๊เจี๊ยบมาแล้ว สวัสดีจ้า
จ้า
<laughs> กำลังพากันใส่ซองเพอวันที่สิบแปดนี่เป็นมื้อบุญอีกแล้วพี่น้อง เป็นมื้ออันบุญบุญประกุมข้าวเนาะ บ่น่าติดนะ คิดว่า
สิบแปด
สิบแปด เออ ใส่ซองไปนะพี่น้องเนาะ บุญกุมข้าวพี่น้องไปเบิ่งอันทางด้านหลังว่าตอนนี้เพิ่นกำลังทุบไปฮอดไสเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันเบิดสุผู้สุคนว่าชาวหนุ่มเฮากำลังอ่าลงมือในการทุบห้องน้ำเนาะตอนนี้ <coughs> มาเด้เออกำลังเอาสังกะสีออกก่อน
เอาแม่เพิดก็ขึ้นเลย
กำลังจิบกาแฟอยู่
ตา
อ้าวมาทุบนะเด้อบ่ได้เอาคอตีมานำงามไม้นี่เราบ่ได้ออกนะบ่บ่ฮอดติเนาะบ่ดอกบ่ฮอดดอกเนาะ เพราะว่าเอาออกมาอีกสามห้องพี่น้องก็น่าสิบ่ฮอดง่ามม่วง เอาดีๆเด้อเฮ้ยจิ้ว บ่แม่นปวกกินบ่แล้วบ่เฮ้ย
เออปวกกินมันน่าจะ
เอาออก เดี๋ยวเอาสังกะสี นี่นี่คอนตีอยู่พี่ โอ้บันไดไปตัดล่มทันเลย สองผัวเมียมาแล้ว มื้อนี้เป็นไอ้ไอ้ณัฐพลบ่หรือคุณเจซี <laughs> เริ่มรื้อแล้ว แม่ครัวตัวนี้เนาะ เขาอันเอื้อยว่าอยากเฮ็ดอยู่ในโฮมม่วงนี้ เขาเอื้อยว่า เออ
เล็ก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 
เฮ็ดอยู่วัดโลดเพิ่นว่า มันบ่มีเตา เด้นี่เฮาก็พื้นก็สิยากหยังเด้ๆเพิ่นยกออกอยู่น่ะ
มันหยังบาดนี่ไม่งอตอดบ่
ไปเบิ่งแหน่ผู้สาวก็ได้
ว้าวหน้านะแม่
<laughs>
น้องไข่องลงไปเป้าให้แน่
<coughs> ไปนะแม่
เป้าให้แน่
ไปเบิ่งผู้บ่าวน่ะ <laughs>
โอเคไม่งอวิ่งแรงเปลี่ยน
กำลังเอาสังกะสีออกพี่น้อง
เจียว
อื้อหือ
หา
ไปพี่น้องเพิ่นกำลังเอาหลังคาลงจักหน่อยจังมาเบิ่งนำกันอีก เบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ยลืมเห็นพี่โอ มีหงมีหูเด้อมื้อนี้น่ะ ไม่ธรรมดา <laughs> เอ๊มื้อนี้นั่นเขาสิไปหวัดดีป้า เออ ป้าเขามาจากกรุงเทพ
อ๋อ
เออ <laughs> อ้าวสองป้าผู้อยู่เฮือนผู้ไปหวัดดีเด้อ เอาแล้วซ้อมมึงดู ไปวัดหวัดดี
คุณป้า
เออ <laughs> ไปได้ขึ้นไปเอาหมอกันพี่น้อง
ก็อื่นต้องไปหาเบิ่งหมอมให้
เออ ไปเอาหมอก่อน
ลูกไผ่เอ้ย ย่าบ่มีเกิบพื้นเลี้ยงมึงแน่ตีนย่านี่
เออซื้อให้ย่านะแม่
อื้อเนาะ
ว่าแนวใดไปให้ย่าถือติดเป้า
ย่า
จะว่าบ่มีเกิบไข่เนี่ย
ล้างอันล่างเอาเด้อลูกไผ่ย่าน่ะบ่ได้ล้าง
เออย่ าคือบ่ล้าง ใส่เอาเด้อลูกไข่
โอ้ยว่าให้ลูกไผ่ล้าง
ย่าก็จะไปขี้คาดเนาะเออมันลูกไข่ผัดแห้ง
เนาะ ล้างนี่บ่ค่ะ
ลูกไข่ผัดแห้งต่อปากต่อคำกับย่า
โพดเรือนว่าสิ
ไปเว้าน้ำขาวย่า
<laughs>
เขาบุกขี้พื้นข่อยเบิดย่า แล้วเขาว่า เขาสิขายหน้าคอย ลูกไข่ก็มี เออ
เอามาให้ย่าแหน่จักอัน
เอาส้นสูงไปย่า
ไปเดี๋ยวเราเอาหม้อขึ้นไปล้างก่อนพี่น้อง นี่ปล่อยให้ทางผู้หญิงผู้หญิงเขาทำไปก่อนเดี๋ยวลงไปดูทางนั้นก่อนเนาะ
ไปเลย
ตอนนี้หลังคากำลังเริ่มลงไปที่เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวเขาเจ้าก็ออกแรงปึ้งปังปึ้งปังกัน เมื่อกี้เนี่ยบ่เอื้อก็ขึ้นไปเอาหม้อกับหมักฟักเนาะพี่น้องลงมา อ่าอยู่เฮือนบ่าวจิ๋ว ทางนี้เป็นโซนของผู้ชายที่เพิ่นออกแรงงานกันพี่น้อง ทางโซนนี้น่ะเป็นโซนของผู้หญิงที่เพิ่นกำลังปัดกวาดเกี่ยวกับพวกหญ้าพวกอันนี้นี่พี่น้องเพิ่นกำลังกวาดเห็นบ่ เบิ่งบ่เปิดเลนส์วายแล้วมันก็ซูมแล้วก็สั่นเนาะพี่น้องเนาะเปิดเลนส์วายมันซูมบ่ได้ นี่เพิ่นกำลังถางเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่าวเอื้อขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องที่ออกแรงงานบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้าออกแรงงานก็ย้านมันเจ็บ เพราะว่านิ้วมะขลังบ่าวเอื้อมันยังบวมอยู่พี่น้องก็เลยบ่สามารถที่จะเฮ็ดเวียกหนักได้ ณ ตอนนี้คือรักษาตัวเองไปก่อนเนาะพี่น้อง มื้อเช้านี้ก็ต้มรากหญ้า ต้มรากหญ้าอยู่มื้อเช้านี้ก็กำลังอั่นรักษาตัวเองก่อนเนาะ อันใดก็บ่ได้เขาว่าเกิดพร้อมวัดนะห้องน้ำไหม้ได้ เออ เออ อันนี้รุ่นรุ่นเรากำลังเกิด <laughs> สามสามสิบปีขึ้นหลัง บ่แล้วเฮ้ย อืม ไปจักหน่อยจั่งมาเบิ่งพี่น้องเขาเจ้าทุบปึ้งปังปึ้งปังเนาะกำลังเอาไม้ลงเอาสังกะสีลงอืมพี่น้องเพิ่นกำลังเอาไม้ลงอยู่ตอนนี้ <coughs> เป็นจั่งใดบุบวับบุบวับแล้วบ่อืมไม้ออกเบิดก็ตึมต่ำตึมต่ำแล้วเนาะเดี๋ยวเบิดสิถอยออกมาก่อนพี่น้องเดี๋ยวมันสิเกะกะเพิ่นเนาะเป็นไดจิ๋วระวังเด้ออย่ามันหลุดมันหยังพี่จิ๋วเฮ็ดแล้ว กดกล้องนำบ่ทัน เอา
เอามันต่อพี่ไหน
ต่อไปพุ่นได้
อัดไว้ เออ เอาเลือด
ทุ่ม กำลังเอาไม้ออกพี่น้องกำลังสิทุบปูนตอนนี้
เออมันก็เบิดเนาะ
อ่ะอึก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 
จับจับไว้ จับไว้
ค่อยนะค่อยค่อยค่อย
<laughs>
พลาดน้ำตาลง
อืม บ่จิวเห็นแล้ว นี่ นี่ บ่ยากได้เรื่องนะพี่น้อง เฮ็ดเวียกเรื่องนี้เธอออกกำลัง อย่างหนักหน่วง โอ้ คือแฮงแท้วะจิ๋ว อีกนิดนึงก็ล้มแล้วจิ๋ว เออนั่นดิ นั่นดิ เออ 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 มันแดดพี่น้อง เอ้ย นี่ นี่ เออ โอ้
เฮ็ดเป็นอีหลี
ลงแล้วพี่น้องหนึ่งแผง ตัวล้างบ่ออกก็ได้ยะท่านว่าเป็นกระแพงไปเลย เออทางล่างน่ะเป็นกระแพงไปเลยเพิ่นว่า โอ้ แห้งแท้ว่ะ อยู่มือเดียวก็ลง
รักตัวนี้คือบ่
มันคาน
คือลงไว้แท้
มือเดียว เบิ่งความผุของอันปูนน่ะนะ ทั้งปูนบ่
ปูนพังบ่คือพังปูน
ต้องทำบ่จิ๋วนี่
จับไปเด้อ
นี่ ตก
ตีเสา ตีเสา
ตีตีเช้าเขาได้ไปได้เฮ้ยมันบ่ไปบ่ เออ
ถึงจะโทษขาพูด
เอ้ย
หามไปบัดนี้
เปิดเต้นไว้ นี่
หักบ่ได้ตัวใหม่
ฟาดนะ
บ่ได้แล้วมันนั่น
บ่ได้บ่ได้มันสิหักจำมันแฮงยากเนี่ย
มันสิเปิดได้บ่ได้
บ่แล้วมันจะต่อแต่พุ่นมาเข้าพี่
เออไปเปิดมันก็ออกกันได้ยังไง
ปาไว้แล้วนะ
ปลารถ
ยากก่อนนะ
เออปาไว้ซะก่อน
เออเออ
ปาไว้ฮะ
ไอ้ดอกพื้นก็ผุหมดแล้ว
เดี๋ยวไปต่อเองดอกนะ
ต่อเองเนาะ
เออมัดไว้
เออ
เฮ็ดนิ้วบัดนี้จ้าเด้อ กูกุมหมด
อยู่กันดิเอาไม้ออกกันดิ
เอาไม้ออกไว้ที่ข้างในน่ะ
คุณทูเอาไว้หัวส่วนน่ะ มุนกันเลยบ่
เอาหัวใหม่
ชุบลงรถตะเวนบอก
มันเฮ็ดไม้เอาไม้เลยเนาะมันงามเพิ่นโลด หมากยังหมักนาวหมกเกีย
มาขูด ไปพี่น้องกินจะเบิ่งบัตร YouTube
ตัวนอก
มันยัง มัน มันยังแข็งอยู่เพราะว่ามันอันนั้น นี่ อยากให้แล้ว
เอาไปถมทางมันนี่
เอ้ย มันผุหมดแล้วเนาะ อยู่ลงรถเอ้ยเฮ้ยคือเด้มันบ่คือแผ่นแรกที่เพิ่นเฮ็ด <laughs> อึบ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 
เอ้าเอ้าเอ้าเด้อ
เดี๋ยวลงแล้วลงแล้ว เอออุ้ย
อ๋อมัน
เบิดเดี๋ยว
เขาบอกลงกุลแพงทุกคนแล้วแล้ว เออลีเดอร์ทั้งนั้นทับเอวได้
ปูนบ่
ออกเด้อออกเด้อ
เอาลงเป็นแพงเลย
เฮ็ด
อยู่บ่บ่
อยู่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  อยู่
โอ้ย ຍູ້ລົງເບິ່ງດູຫະ
โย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 
ใช้รถฟอร์ดรัศมีมากวด
เอ้ย เอ้ย เยิบ เอ้ย คักขนาด
โอ้ย มันรู้
โอ้ มันรู้เด้เฮ้ย หลบก่อน หลบก่อน นี่
บ่ได้
บ่เอาเฮ้ยทางน่ะ ปาโลด
บ่เอา เอาแต่อ่างนี่
คาดไม้ถ้วยเด้
ยกยามัน
อย่ามัน
ให้มันลงเอง
ลงเองมัน
เอาไว้เป็นกำแพงเลยซะ
ไอ้เนี่ย มันสิมันจะบ่ลงเบิด
โอ้ย ไปทับลงหมดเลยน่ะ
นี่ไว้เลี้ยงปลาบ่
ลงไปแล้วมันแดงขึ้น
ลงแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือแค่อ่างแล้วก็พื้นบัดนี้ มาทางโซนหลังพี่น้อง นี่มันสิเป็นกำแพงตัวนี้ แล้วห้องน้ำเก่าติดไปเลยเนาะ แต่ว่าบัด บัดที่เฮาจะเฮ็ดนี่ เฮาสิเจาะประมาณนี้พี่น้อง มันสิยากเติบอยู่เด้เนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่าวเอื้อน่ะอยากมาอีกโซนนี้ที่มันบ่ บ่ บ่ได้ บ่ได้ทุบหลาย แต่ว่าทางยาท่านเพิ่นอยากได้ทางนี้ ทางนี้น่ะเพิ่นบ่เอา แม่นเนาะพี่น้อง ว่าผิด ขอโทษขออภัย <coughs> ทางนี้น่ะยาท่านเพิ่นบ่เอา บ่าวเอื้อว่าอยากมาทางนี้ เจ้เจี๊ยบ เจ้เจี๊ยบกับยาท่านทางนี้ว่ามัน มันใกล้ต้นไม้โพด เพิ่นก็เลยว่าบ่เอา แต่ว่าอยากได้ทางโซนเก่า โซนเก่านี่มันก็ค่อนข้างที่จะยากตรงนี้พี่น้อง เพราะว่าตรงนี้มันแข็ง แล้วก็สิได้เจาะพื้นอีก มันบ่แม่นของง่ายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็ตามยาท่าน ยาท่านอยากได้ทางเก่าก็คือเอาไปตามยาท่านเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> นี่
เอาเจ้าว่าตีข้างในออก
ตีแนวใด <laughs> อืม ลงแล้วพี่น้อง จะจวกๆลง อืม แป๊บเดียวนะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามัน อิฐบล็อกมันอันนี้อยู่แล้วพี่น้อง อิฐบล็อกมันพังอยู่แล้วเนาะพี่น้อง คือมันค่อนข้างที่จะหมดสภาพ หมดอายุการใช้งาน อืม เดี๋ยวจักหน่อยจั่งมาเบิ่งเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะทุบกัน ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้อง ชาวบ้านกำลังเริ่มหลั่งลงมาเนาะพี่น้องเนาะ ทางผู้ชายกำลังพากันเริ่มทุบเนาะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เป็นโซนทางผู้หญิงที่เพิ่นลงมาปัดกวาดเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> โอเคนะเบิดสุผู้สุคน ถือว่าคลิปนี้ก็เดี๋ยวบ่าวเอื้อก็สิขึ้นไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซอยทางเขาเจ้ศรีเจ้เจียบซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวเอื้อสิขอเก็บภาพบรรยากาศทุบห้องน้ำวัดไว้ส่ำนี้ก่อนแล้วกันเบิดสุผู้สุคน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อเด้อครับเด้อ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไปแล้ว สบายดี โอ้ย